ครับสวัสดีพี่ๆในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของทรัพย์ศิริ Online นะครับ ก็เช้าวันนี้เอาอีกตัวหนึ่งมานำเสนอนะครับเป็น คาวาซากินะครับจริงๆมันตีแบรนด์ อิเซกิมาแต่ว่ามันคือคาวานั่นแหละนะครับแล้วก็ เป็นแฮนด์เดี่ยวนะครับแฮนด์เดี่ยวน้ำหนักเบาเลยนะตัวเนี้ย ขนาดเครื่องยนต์เป็น 26 นะครับเป็นไซส์ 26 เบนซิน 2 จังหวะ 26 ซีซีนะครับแต่น้ำหนักเบามากเลย นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับอย่างนี้ ครับซอกแซกง่ายขึ้นที่สูงได้อะไรได้ครับตัดตะแคงหมุนตีลังกาตัดได้หมดเลยสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเปิดเนี่ยปุ๊บมันจะเป็นสีเขียว ปิดก็จะเป็นสีแดง สังเกตง่ายๆนะสีเขียวเปิดสีแดงปิดอย่างนี้นะครับตัวนี้เป็นลานเบาลานทดนะครับเป็นลานทด สติกเกอร์เขาไม่มีมาผมก็เลยแปะให้เพื่อความสวยงาม มันไม่มีสติกเกอร์ติดมาตำหนิที่ควรทราบมีแตกตรงนี้ แล้วก็แตกตรงนี้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็สีตรงนี้รู้สึกว่าไม่สวยเดี๋ยวขายถูกให้นะครับเผื่อใครที่ชอบ เครื่องตัดหญ้าแรงๆทนๆ น้ำหนักเบา ราคาถูกเอาตัวนี้เอา 2,950 นะครับ ไปสภาพนี้นะเป็นแฮนด์เดี่ยวนะสำหรับผู้ที่ใช้งานแบบว่า พื้นที่สูงๆต่ำๆไม่เท่ากันนะแฮนด์เดี่ยวจะตอบโจทย์มากกว่านะครับพื้นที่ที่สูงๆต่ำๆมีพื้นที่จำกัดอะไรเงี้ยนะครับแฮนด์เดี่ยวจะใช่กว่าเราก็จะมีใบมีดมีสายสะพายมีกระปุกผสมน้ำมันไปให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงดูนะฮะ ลานทด ลานเบาลานใหญ่ๆนี่คือลานทดรอบนะครับ มันใช้น้ำหนักดึงไม่เยอะมันใช้น้ำหนักดึงไม่เยอะ ผู้สูงวัยสบายๆเลย และที่สำคัญเสียงมันเงียบด้วยนะฮะ ตัวนี้รู้สึกว่าเสียงเงียบนะครับ เสียงเงียบน้ำหนักก็เบามันลงตัวนะผมว่ามันลงตัวนะสำหรับท่านที่แบบว่า มีอายุหน่อยนะครับไม่ต้องแบกหนักแล้วก็ได้ขนาดที่ไซส์26ด้วยแล้วก็ลานเบาด้วยนะครับคือหลายท่านกังวลว่าเอ้ยแฮนด์แบบนี้ใช้ไม่ถนัดจริงๆไม่ใช่หรอกนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับเราลองเปิดใจดูว่าแฮนด์แบบนี้มันใช้ง่ายมันเหมือนกับ เครื่องตัดหญ้าแขนอ่อนน่ะแขนอ่อนเขาก็ไม่มีเขาควายนะเราก็ใช้อย่างนี้โยกแต่เพียงแต่ว่าตัวนี้เราจับตรงนี้ไง โยกมันเมื่อยไหมมันไม่เมื่อยเพราะมันมีหูเกี่ยวสายสะพายให้เรียบร้อยเราก็สะพายเนี่ยแต่ว่าถ้าที่ของเราเนี่ยมันไม่ราบเรียบเสมอเนี่ยไอ้แบบเนี้ย มันคือใช่เลยนะครับมัน โยกได้ตีลังกาได้อะไรได้ ยกหน้ายกหลังได้หมดเลยนะฮะ ลองดูนะครับคาวาซากินะครับ มันตีแบรนด์เป็นเอสกิมานะ26นะครับ แฮนด์เดียว 2,950 รวมส่งโอนเงินแล้วก็ เก็บปลายทางบวกออโต้เลย200นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ